ระหว่างทางก็จะมีเหตุการณ์อะไรมากมายที่ท่านอบรมสั่งสอนชี้แนะด้วยอะค่ะเหมือนคุณลุงนะคะถ้าไม่ได้ต่อหน้าท่านนะคะก็เรียกท่านว่าลุงตู่เหมือนทุกๆคนที่เรียกลุงตู่อะค่ะ ท่านก็จะชอบแหย่วันนี้แต่งตัวยังไงอะไรเนี่ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าทั้งหลายทั้งปวงที่มีการทักทายแหย่เล่นเนี่ยคือแสดงว่าท่านใส่ใจอะค่ะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจากก่อนหน้านี้นะคะหรือเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราจะต้องสื่อสารข้อมูลออกไปในนามของท่านในนามของรัฐบาลก็ต้องให้ท่านดูก่อนว่าโอเคไหมเพราะว่าบางเรื่องเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากท่านก็จะอ่านแล้วท่านก็จะ ปรับบ้างหรือถ้าโอเคท่านก็จะบอกว่าโอเคแล้วดีมากทำต่อใส่ใจและตามงานมากอะค่ะเวลาที่เราทำงานแล้วเราได้รับเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยเรียนให้ท่านไม่ต้องเดินไปหาที่ทำเนียบไม่ต้องแบบรอขอเข้าส่งไลน์คุยกันเนี่ยด้วยความที่ตึกที่ท่านอยู่ตึกไทยคู่ฟ้าดิฉันอยู่ตึกบัญชาการเนี่ยมันไกลกันอยู่อะค่ะ
อืม
เรียนท่านด้วยกันผ่านช่องทางทางไลน์อะค่ะว่าเรื่องนี้ความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้มติครม.ออกไปแล้วมันยังไม่คืบเนี่ยท่านไปตามให้อะค่ะแล้วท่านก็ส่งกลับมา
อืม อืม
คือเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยรวดเร็วมากหรืออย่างกรณีบ้านมูโนที่นราธิวาสที่เกิดระเบิดขึ้นแบบนี้ค่ะรวดเร็วมากท่านจะส่งอะไรว่าตรงนี้มันถึงนี่แล้วทหารเข้าไปดูแลเท่าไหร่แล้วให้เผยแพร่ประชาชนจะได้สบายใจค่ะคือทำงานกับท่านแล้วเรารู้สึกว่าท่านให้ความสำคัญรับฟังเราแล้วก็
ครับ อืม
อยากจะผลักดันทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้มันคลี่คลายโดยเร็วโดยที่ไม่ได้มองว่าอะไรเรื่องนี้ก็ต้องถึงนายกเหรอเพราะท่านรู้ว่าถ้ามัวไปช่องทางอื่นมันก็คงช้าถึงท่านเนี่ยแหละเร็วที่สุดแล้วเดี๋ยวฉันจะส่งและจัดการให้อะค่ะเป็นความรู้สึกที่เรามั่นใจว่าเอาละฉันไม่ส่งรัฐมนตรีแต่ฉันส่งนายกดีกว่าง่ายที่สุดเนี่ยค่ะคือทำให้รู้สึกมีความสุขในการทำงานนะคะ
ผลงานของลุงตู่นี่มากมายท่วมท้น มหาศาลมโหระทึกแค่ไหนหรือว่าธรรมดาทั่วไป
ดิฉันมั่นใจว่ามันมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะใช้เวลาตั้งแต่เริ่มโครงการนะคะ ประมูลขับเคลื่อนทำการศึกษากว่าจะลงเสาเข็มโครงการโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันใช้เวลารถไฟความเร็วสูงรถไฟเชื่อมกรุงเทพหนองคายและวางแผนต่อไปยังลาวนะคะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับซาอุอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ๆได้มานะคะแต่ว่าเป็นนโยบายทางการทูตที่เราตั้งใจไว้และกว่าจะมาถึงวันที่เราสามารถรื้อฟื้นความสัมพันธ์ไทยกับซาอุดิอาระเบียได้อย่างเป็นทางการและเป็นประตูสู่การค้าในอนาคตกับกลุ่มประเทศตะวันออกกลางอันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จทางการต่างประเทศอันยิ่งใหญ่มากนะคะเรื่องของกฎหมายเนี่ย
อืม
ปรับปรุงกฎหมายที่ทำแล้วพันกว่าฉบับจนประเทศสิงคโปร์เองเขาก็ยอมรับในกระบวนการเรื่องแก้ไขกฎหมายที่มันล้าสมัยอย่างเราออกพรบปรับเป็นพินัยเนี่ยอันนี้สร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่เวลาทำความผิดคดีอาญาแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าปรับเนี่ยนะคะที่ต้องไปติดคุกอ่ะแล้วก็ต้องมีประวัติอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เราปรับเป็นพินัยหมายความว่าความผิดอาญาบางเรื่องเช่นไปขายเข็นรถผลไม้โยนบุหรี่บนทางสาธารณะเนี่ยยังคงเป็นความผิดและต้องเสียค่าปรับแต่ว่าเราไม่เรียกอาญาเราเรียกปรับเป็นพินัยคือโดนลงโทษแต่ว่าคุณไม่ต้องมีประวัติอยู่ในประวัติอาชญากรรมรวมถึงการแก้หนี้ปลดหนี้ต่างๆโดยใช้กฎหมายไปคลายล็อกเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนับแสนและถ้าระยะยาวก็คือเป็นล้านนะคะ
อืม อืม ครับ นโยบายการเงินการคลังที่มันมีเสถียรภาพในระดับสูง ก็คือไม่อยากจะเอาประเทศเข้าไปเสี่ยงอะไรทั้งนั้นและการพาประเทศเนี่ยผ่านโควิดมาได้ ชนิดที่เรียกได้ว่าทั้งนโยบายสาธารณสุขนโยบายด้านการ ภาคธุรกิจนโยบายภาคการท่องเที่ยวและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางและแม้กระทั่งพวกรถไฟสายสีต่างๆนี่ก็ได้บรรลุให้เห็นและรถสีเหลืองก็วิ่งและสายสีชมพูก็กำลังจะทดลองวิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็บอกว่าเนี่ยพวกเนี้ยเป็นผลงานลุงตู่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ความสำเร็จอีกอันนึงที่เป็นผลงานคือในช่วงโควิดเนี่ยเราบริหารจัดการทั้งเรื่องของวัคซีนการดูแลผู้ป่วยเนี่ยจนองค์กรอนามัยโลกเนี่ยยอมรับว่าเป็นประเทศที่บริหารจัดการสถานการณ์ได้ดีอันดับต้นๆของโลกอะค่ะติด1ใน3ของโลกด้วยซ้ำ
อืม
แล้วประเทศไทยของเราก็ฟื้นตัวจากเศรษฐกิจเรามีโครงการคนละครึ่งนะคะและที่สำคัญจากเหตุการณ์ที่เรามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เยียวยาเนี่ยทำให้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีพวกดิจิทัลการใช้แอปเป๋าตังเกิดขึ้นแล้ววันนี้ประเทศไทยก็ติดอันดับต้นของโลกของการเป็นสังคมไร้เงินสดก็จากจังหวะของโควิดประเทศอื่นเขาก็มีโควิดค่ะแต่เขาไม่ได้สามารถขับเคลื่อนเอาเครื่องมือทางดิจิทัลเข้ามาสู่การดำเนินการ
อืม
transaction ในสังคมได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความสำเร็จเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดค่ะมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันเกิดในยามวิกฤตด้วย ถ้าไม่มีนโยบายคนละครึ่งไม่มีแอปตรงนั้นเกิดมาวันนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ได้หมุนตัวเร็วขนาดนั้นเราก็ไม่ได้ฟื้นจากโควิดเร็ว
อืม ก็
อย่างที่ ต่างชาติก็ให้การยอมรับและที่สำคัญนะคะภายใต้เราต้องกู้เงินจากต่างประเทศมากระตุ้นเศรษฐกิจเพราะมาตรการต่างๆในช่วงโควิดนั้นต้องใช้เงินเยอะเนี่ยแต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเงินคงคลังเงินสำรองอยู่ในอันดับต้นของโลกอีกเช่นกันเรียกว่าเรามีเสถียรภาพทั้งทางการเงินการคลังตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาค่ะเราต้องขอขอบคุณพี่หมูทางรายการมากนะคะที่เป็นช่องทางสำคัญในการเผยแพร่ ผลงานของรัฐบาลแล้วก็เรื่องราวสำคัญสำคัญกับท่านผู้ฟังนะคะเพราะว่า สื่อดีๆที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ยมีน้อยลงน้อยลงนะคะขอบคุณจากใจเลย